เดี๋ยวนะดูก่อนว่าเขาหลอกใช้คุณหรือเปล่า Page of Wands ให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่าธาตุไฟ นะ ให้ระวังคนธาตุไฟธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนู Seven of Wands คนที่ ไม่ค่อยยุ่งกับใคร คนที่มีโลกส่วนตัวสูง ธาตุไฟเจ็ดไม้นะคะ เป็นคนที่ระมัดระวังตัว คนคนนี้ โลกส่วนตัวสูง คนไหนที่แบบไม่ค่อยสุงสิง ไม่ค่อย คุณให้ระวังคนคนนี้แหละนะ ที่จะมา เอาผลประโยชน์บางอย่าง จากความสำเร็จของคุณเหรอ เดี๋ยวดูก่อน King of Swords เป็นชาวธาตุลมได้นะ คนที่อายุมากกว่าได้นะ เป็นคนที่ เขาใช้อารมณ์ซะส่วนใหญ่ King of Swords เมถุนตุลกุมเป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณ แล้วก็ใช้คำพูดใช้อำนาจกับคุณ นะคะThe Hangman เป็นคนดูนิ่งๆนะ ดูเป็นคนคนอื่นเขามองว่าคนคนนี้ เขามองว่าคนนี้เป็นคนสดใสร่าเริง นะ เป็นคนนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วอาจจะ เข้ามาหาคุณ หรือเป็นคนในอดีตก็ได้ที่เคยทำคุณเจ็บแล้วแล้วกลับเข้ามาอีกนะ เป็นคนมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้อง ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีหน้าที่การงานประสบความสำเร็จแล้ว แต่ก็ต้องการที่จะเข้ามา วุ่นวายกับคุณอีกเนาะแปลก Magician เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ฉลาดเลยล่ะนะคะ รู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีนะคะ คนคนนี้ ฉลาดมาก ขอใบสุดท้าย นะ The Tower เห็นไหม อาจจะเป็นคนที่เคยจบกับคุณไป Tower แบบจบกันไม่สวยด้วยคำพูด นะ ด้วยคำพูดก็ให้ระวังนะ อาจจะเป็นคนรักเก่าได้ไหมก็ คนที่มีความสัมพันธ์พังทลายกันไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่ตอนนี้อาจจะไปแต่งงาน มีพันธะผูกพัน เป็นคนที่มีคอมมิตเมนต์แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวคุณก็ เป็นคนนอก แต่งงานแล้วแต่เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ให้สังเกตคนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ ดูลุคภายนอกเหมือนจะเป็นคนสดใสนะ The Sun เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างด้านการงานการเงิน เขาเป็นคนระมัดระวังตัว เป็นคนรักตัวเองมาก Seven of Wands นะคะ ไม่รักคนอื่นนอกจากตัวเอง King of Swords เมถุนตุลกุมได้ เป็นคนที่แก่กว่าคุณ หรือไม่ก็ต้อง นะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณแหละ เด็กก็ได้นะคะ มี2 Y Bird Vibration ก็คือเป็นเด็กธาตุไฟได้ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ธาตุลม ให้ระวังนะคะ ให้ระวังคำพูด หรือว่าวังไม่ทันแล้ว คนกองหนึ่งบอกว่าเกิดขึ้นไปแล้ว The Tower นะคะ ทำให้คุณรู้สึก เสียความรู้สึกกับคนคนนี้มาก แล้วก็ คำพูดของนางนี่แบบว่าร้ายมากนะคะ บ้านถล่มบ้านบึ้มไปแล้ว The Tower นะ ราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจใช้อำนาจในทางที่ผิด ใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงนะคะทำให้คนอื่นเขา เสียความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาเรียบร้อยแล้ว เป็นคนที่อีโก้จัดเต็มนะคะ ไม่ยอมใคร ยอมหักไม่ยอมงอ คนคน